สวัสดีครับ ก็เรามาทำความรู้จักกับจังหวะในสไตล์ของ Brazilian กันก่อนละกันครับ อันแรกที่ผมจะแนะนำให้รู้จักก็คือ Bossa Nova ครับ Bossa Nova เนี่ยเป็น เขาเรียกว่าเป็นเพลงช้าละกันของ Brazilian ซึ่งจะประกอบไปด้วย Hi-Hat cross sticking ที่ Snare Hi-Hat 2 4 แล้วก็ Bass drum ครับ เรามาดูมือก่อนละกันนะครับว่า two ก็ one two three four เท้านะครับ one two one two three four ครับ พอตีรวมกันนะครับ one two one two three four ทีเนี้ยด้วยความที่ว่า original แล้ว sound ของ Brazilian เนี่ยกลองชุดจะมาทีหลัง เหมือนดนตรีดั้งเดิมของเขาเนี่ยจะเป็นในแนวของ percussion ซะมากกว่าฉะนั้นเวลาที่เราตีดนตรีแนวลาตินอย่าง Brazilian เนี่ยครับให้นึกไว้เสมอว่ามันเป็นการเลียนแบบ sound ของ percussion ไม่ใช่ sound ของกลองชุด สิ่งหนึ่งที่เราทำได้คือเราเริ่มเพิ่ม accent ที่ Hi-Hat ตาม snare ครับจะทำให้ได้ความรู้สึกกระชับในย่านบนครับลองฟังดูนะครับ one two one two three four โอเค ประมาณนี้นะครับ ถ้าเกิดลองแบบว่าจะสังเกตได้เลยว่ามันจะเริ่มรู้สึกมีพลังมากขึ้น ถามว่าตีแบบเดิมได้ไหม ได้เช่นกันครับ แค่ถ้าเกิดบอสโนวามีหลายสไตล์ จะมีทั้งสไตล์ที่รู้สึก relax แบบสุดๆ ไปเลยกับสไตล์ที่เริ่มรู้สึกกระชับขึ้น เมื่อกี้เราลอง demonstrate แบบกระชับแบบทางมือไปละ เราลองมาดูที่เท้ากันบ้างนะครับสำหรับ bass drum เนี่ย ถ้าเกิดตีเนิบๆแบบแรก จะได้ sound หนึ่ง แต่พอเราเน้นต่อไปเนี่ยเป็น beat ที่ 3 หรือเป็น backbeat ของ Brazilian นั่นเอง จะ sound จะเป็นแบบนี้ครับ ทีนี้เราลองใช้มือแบบเรียบๆดูก่อน แล้วลองใช้ bass drum แบบที่มีความกระชับเพิ่มขึ้นมา ลองฟังดูนะครับ one two one two three four แบบสุดท้ายเราเพิ่มความกระชับของมือเข้ามาบวกกับความกระชับของเท้าจะได้ sound แบบนี้ครับ one two one two three four ประมาณนี้ครับสำหรับบอสโนวาต่อไปครับเรามาดูแซมบ้ากันแซมบ้าเนี่ย มีรากเดียวกันกับบอสโนวาครับ ต่างกันที่แซมบ้าเนี่ยจะให้ความรู้สึก festival festive มีความเฉลิมฉลอง ส่วนใหญ่จะนิยมเล่นใน carnival ครับ ใน carnival แบบงานพาเหรดใหญ่โต ทีเนี้ยสิ่งที่เป็น sound original เลยนะครับ ของแซมบ้าเนี่ยจะชัดเจนมาก ๆ คือ bass drum ตัว beat 3เนี่ยตัวกลางของห้องเนี่ยจะหนักกว่าอย่างชัดเจนครับ sound จะเป็นแบบนี้ครับ เริ่มต้นเราตีตามโน้ตเลยนะครับ ride เป็นตัว quarter note เท้าเป็น bass drum pattern ครับ one two one two one two three four พอเราตีอันนี้ได้ปุ๊บ เราก็จะเพิ่ม snare pattern เข้ามาครับ one two one two one two three four sound จะเป็นประมาณนี้ครับ ทีเนี้ยเสร็จปุ๊บ Samba pattern เนี่ยความเจ๋งของเขาคือ ถ้าเราเอาบาร์ที่ 2 มาเริ่มเป็นบาร์แรก แล้วเอาบาร์แรกไปไว้บาร์ที่ 2 มันจะได้มันคือ pattern เดียวกัน แต่พอเราเริ่มอีกคนละที่ครับ sound จะเปลี่ยนไปเลยครับ one two one two one two three four ประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราฝึก pattern นี้ได้แล้วนะครับ เราไปดูที่ ride pattern ของการตีแซมบ้า ผมจะ keep snare pattern ไว้เป็นแบบห้องแรกกับห้องที่ 2 ตามแบบแรกนะครับ แล้วเราจะดู ride pattern เนี่ย ride pattern ของเราจะตีแบบนี้ครับ one two one two three four ใส่ pattern แซมบ้านะครับ one two one two three four เสร็จปุ๊บใน ride pattern เนี้ยถ้าเราดูดีๆนะครับ ถ้าเราเริ่มนับตั้งแต่ beat ที่ 2 ไป beat ที่ 3 เนี่ยเราจะมี ride ทั้งหมด 3 ตัว one two and three four and one two and three four and one ซึ่งเราจะมาโฟกัสกันที่การเน้นในตัวแต่ละตัวใน 3 ตัวนี้นะครับ อันแรกสุดบรรทัดต่อมาเนี่ยเราจะเน้นที่ตัวหลังก่อนซาวจะเป็นแบบนี้ครับ one two one two three four แบบต่อไปเราจะเน้นที่ตัวแรกครับ one two one two three four แบบสุดท้ายเราจะเน้นที่ตัวกลางหรือตัวที่ 2 ครับซาวจะเป็นอีกแบบเลยครับ one two one two one two three four อันนี้เป็นแซมเป็นเขาเรียกว่า variation ของวิธีการตี ride ใน pattern นี้เท่านั้นนะครับ ต่อไปครับอีกสไตล์หนึ่งที่ work มาก ๆ เวลาเล่นแซมบ้าคือมือเราจะเล่น unison กันครับผม unison กับ line ของ snare เลยครับ sound จะเป็นแบบนี้ครับ one two one two three four เสร็จปุ๊บ เราจะเพิ่ม diddle เข้าไป ข้างมีวิธีใส่ 2 แบบคือใส่ diddle ก่อนเริ่มประโยคและหลังประโยค ถ้าเป็นฟังเขาเรียกว่าลาย diddle อย่างเดียวนะครับซาวจะเป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวผมจะตีแบบธรรมดาก่อน แล้วใส่ diddle เข้าไปก่อนหน้าครับว่า two one two three ปะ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 ปูปาปาปะปูปาปาปาปะปูปาปาปะปูปาปาโปปะปูปาปาปะปูปาปาปาปะปูปาปาปะปูปาปาปาต่อไปเป็น diddle ที่มาด้านหลังนะครับ one two one two three four ปาดาปูปาปาดาปาปาปาดาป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 าดาปาปาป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 าพอเล่นเป็น pattern นะครับ one two อ่าอ่าอ่า แบบ leader อยู่ด้านหลังนะครับ one two อ่ะอ่ะอ่ะ อันนี้ก็เป็น totally ของการตีแซมบ้าครับ ทีเนี้ยจังหวะสุดท้ายนะครับ ที่ยอดฮิตและยอดนิยมเลยสำหรับแซมบ้าอันหนึ่งเนี่ยเขาเรียกว่า Partido Alto ครับ ผมจะเลือกใช้มือแบบเดียวกันนะครับ แบบการตีแซมบ้าแบบชิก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  อย่างนี้นะครับ pattern ตามโน้ตเลยครับ one two อ่า Partido Alto ครับ ต่อไปเป็น trick แล้วครับสำหรับ bass drum โอเค trick สำหรับการเหยียบ bass drum นะครับ เทคนิคหลักๆเลยเนี่ยจะมีอยู่ 3 แบบครับ แบบแรกเนี่ยผมจะเรียกมันว่า heel up heel up คืออะไร heel แปลว่าส้นเท้านะครับ เราจะยกส้นเท้าขึ้น สังเกตว่าพอเรายกส้นเท้าขึ้นเนี่ยน้ำหนักเราจะถ่ายไปที่ปลายเท้า พอน้ำหนักเราถ่ายไปที่ปลายเท้า หัว bass drum จะติดเข้าไปหาหนังกลองโดยอัตโนมัติครับ character ที่ได้คือเสียงจะแน่นกระชับ แล้วเขาเรียกว่าค่อนข้างมี character ที่ค่อนข้างดัง เพราะว่าเราจะมีน้ำหนักของเท้าเข้ามาเป็นทุน วิธีตีของเราจะใช้วิธีสปริงข้อเท้าแบบนี้ครับ โดยที่ตอนที่จังหวะให้เราตีเนี่ยพอเราสปริงปุ๊บ แล้วเรารีบสะบัดลงนะครับ ให้ปลายเท้ามันกลับมาจบในตำแหน่งเดิม ลองฝึกดูนะครับ ยก ลง ยก พอเราพร้อมปุ๊บเราสะบัดปับ ยก สะบัด ยก สะบัด สมมุติเราตี pattern แซมบ้านะครับ sound จะเป็นแบบนี้ครับ อันนี้ผมจะเรียกมันว่า heel up ครับ ต่อไปนะครับ อีกด้านหนึ่งเลยครับ heel down heel down ส้นเท้าลง เมื่อส้นเท้าลงปุ๊บ น้ำหนักจะถูกถ่ายมาที่หลังส้นเท้าทำให้น้ำหนักที่เคยกดอยู่ที่หนังกลองตอนแรกเนี่ยมันถ่ายกลับมาแล้ว character ที่ได้เลยนะครับ หนังกลองจะเปิด เสียงจะ open sound ครับ น้ำหนักเนี่ยถ้าเราออกแรงอย่างเท่ากันเนี่ย อันเนี้ยเสียงจะเบากว่าครับ มันจะเหมือนตบเท้าลงไปเลยครับ อย่างนี้ครับ ซึ่งวิธีตีจะมีเป็น 2 แบบย่อยๆ คือ heel down แต่เหยียบปุ๊บ กดเข้าไป กับตีแล้วปล่อย ควรฝึกให้ได้ทั้งคู่ครับ พอตีกับแซมบ้าจะได้ sound แบบนี้ครับ แบบสุดท้ายผมจะเรียกมันว่า heel toe ครับ จะเป็นการใช้ทั้ง 2 แบบผสมกัน ยก สลับ เห็นไหมฮะ heel down มีการออกเสียงด้วยตอน heel up แล้วก็สะบัดลงตอนเป็น heel down นะครับ movement จะหน้าตาแบบนี้ ข้อดีคือจะได้น้ำหนักของขาเพิ่มขึ้นเหมือนตอนแรก แต่ได้ open sound เหมือนตอนใช้ heel down ครับ sound จะเป็นแบบนี้ครับ พอเราเล่นเล่น 2 ตัว พอเล่นเป็น pattern ครับ เท่านี้ครับ